สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับปีนี้แล้วนะคะสำหรับ Message นางฟ้าสำหรับ วันจันทร์ที่ 27 กรกฎาคมถึงวันอาทิตย์ที่ 2 สิงหาคมนี้นะคะ ปกติมันจะมี message มาบอกทุกวันอาทิตย์แต่วันนี้ late หน่อย วันนี้มาขอบอกวันนี้เลยวันจันทร์นะคะสำหรับมาดูกันว่านางฟ้าอยากจะมีอะไรจะบอกคุณก่อนอื่นอยากให้ทุกคนทำสมาธินิ่งๆสงบเงียบกันก่อนนะ เดี๋ยววันนี้บินเอาขันมาด้วย เพื่อจะให้ทุกคนทำสมาธิกันเนาะ เสียงของขันเนี่ยเขาจะทำให้เราสุขสงบใจมากขึ้น ขอให้ทุกคนหลับตานะคะ ก่อนฟังเสียงเมสเสจจากนางฟ้านะคะ หลับตา หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ พูดตามบีนะคะ นางฟ้า เทวดาประจำตัว ของหนู ชื่ออะไรก็ว่าไปนะคะ ขอส่งคำแนะนำดีๆ สำหรับวันอาทิตย์นี้ด้วยนะคะ หายใจเข้าลึกๆอีกรอบนึง หายใจออกยาวๆ รู้สึกถึงพลังของที่นางฟ้าส่งมานะคะ เป็นความรู้สึกเย็นๆ แล้วเรามาดูกันนะคะ ลืมตาขึ้นได้ เรามาดูกันว่าวัน จันทร์ที่ 27 ถึงวันพุธที่ 29 เนี่ย นางฟ้ามีเมสเสจอะไรจะบอกคนที่มาดูคลิปนี้กันนะ ค่ะ มาดูกันนะ ตึง The Secret Self ไพ่เป็นของ The Shekinah นะคะ Unleash your spirit Express your gift dance to the secret rhythm of life นะ เป็นเมสเสจที่ดีมากๆเลยนะคะ นางฟ้าบอกถึงอิสระเนาะ ในการที่เราจะทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่เราอยากทำ เมื่อเรารู้สึกว่าเราถูกจำกัดด้วยข้อจำกัดต่างๆมากมายเหมือนเราอยู่ในคุก บินเห็นรู้สึกเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเราโดนขังตัวเองอยู่อะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกไม่เป็นอิสระ แต่แน่นอนจริงๆแล้วอิสระมันอยู่ในตัวคุณอยู่แล้วนะ นางฟ้าหรือข้างบนท่านก็อยากให้คุณ ปลดปล่อยความเป็นตัวคุณออกมา เอาตัวคุณที่คิดว่าคุณโดนกักขังโดยการกระทำหรือบุคคลบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่เป็นอิสระออกมา แล้วก็ เหมือนเขาเรียกว่าอะไร ก็คือ เราก็โลดแล่นไปในสิ่งที่เราต้องการในสิ่งที่เราต้องการที่เรากักขังความเป็นอิสระของตัวเองไว้ให้ปลดปล่อยมันออกมานะคะ ในวันจันทร์ถึงวันพุธนี้นะคะ โอเค มาดูเมสเสจวันถัดมานะคะ วันพฤหัสกับวันศุกร์ที่ 29 30 นี้นะคะ มาดูว่า ข้างบนมีอะไรจะบอก คุณบ้างนะ วันพฤหัสศุกร์นี้ Soul Flame วันพฤหัสวันศุกร์นี้คุณอาจจะพบว่าคุณอาจจะต้องมีการเยียวยาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ เป็นคนความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณต้องมาจัดการมากกว่า คือจริงๆแล้ว สิ่งที่ข้างบนเขาบอกบีนะมันก็คือการที่เราเยียวยาตัวเองการเยียวยาตัวเองมันทำได้หลายอย่างเห็นไหม การกลับไปสู่ธรรมชาติ ก็เป็นการเยียวยาอย่างหนึ่ง หรือถ้าเกิดคุณมีหินมีคริสตัล คุณก็ใส่ หินคริสตัลเพื่อ เยียวยาตัวเองและขอให้ท่านข้างบนคอยช่วย ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามที่คุณนับถือจะคอยเยียวยาคุณอยู่แล้ว แต่ว่าระหว่างที่คุณเยียวยายังไม่ได้ หรือยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่พ้นไปสักทีข้างบนท่านอยากจะฝากอินบอกมาว่าทุกอย่างมันอยู่ในกระบวนการเนาะ กระบวนการที่อยู่ระหว่างการเยียวยามันต้องใช้เวลาเนาะ เพราะฉะนั้นวันพฤหัสศุกร์เนี้ยคุณอาจจะได้เยียวยาความสัมพันธ์บางอย่างแล้วให้อภัยบางคนในอดีต แล้วก็เพื่อให้มันเขาเรียกว่าอะไร เพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น แล้วคุณก็มีความสุขแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้มากกว่านะคะ การไปอยู่กับธรรมชาติเป็นสิ่งที่สำคัญ หรือไม่ก็คือการที่คุณใช้หินคริสตัล หรือการที่คุณไปอยู่ใกล้น้ำนะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าคุณอยู่ใกล้บริเวณที่เป็นแหล่งที่เป็นแม่น้ำ หรือว่าอยู่ใกล้บริเวณที่เป็นทะเลสาบ หรือ การอยู่ใกล้น้ำพระแม่ธรณีจะช่วยคุณทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นและเยียวยามากขึ้นนะคะ โอเค ถัดมา message สำหรับวันเสาร์วันอาทิตย์นี้มาดูกันนะว่านางฟ้ามีอะไรจะบอกกับคนที่มาดูคลิปนี้ หรือข้างบนมีอะไรจะบอก กับคุณที่มาดูในคลิปนี้นะ Ancestor Spirit โอ้ คือวันเสาร์วันอาทิตย์นี้นะคะ คุณอาจจะมีไกด์ของคุณคือการที่ คุณ เขาเรียกว่าอะไร ทุกคนอาจจะมีไกด์ประจำตัว ไกด์คือ วิญญาณ จิตวิญญาณที่คอยอยู่ใกล้คุณ ที่คอยคิดจะช่วยเหลือคุณเสมอ และ วิญญาณ หรือจิตวิญญาณที่อยู่ใกล้คุณ ที่เป็นบรรพบุรุษของคุณ หรือว่าคนที่เขาอยากดูแลคุณเนี่ย เขามาบอกว่าเขาคอยช่วยเหลือคุณ ก็คือกลับไปสู่จุดเดิมเนาะ ก็คือวันพฤหัสศุกร์ของคุณที่ต้องได้รับการเยียวยา บาดแผลอะไรบางอย่างอะ แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ก็จะมีคนที่เป็นบรรพบุรุษ เป็นเหมือนเขาเรียกว่าสปิริต ฝั่งบรรพบุรุษ สปิริตฝั่งบรรพบุรุษก็คือการที่เป็นจิตวิญญาณบรรพบุรุษของคุณอะพยายามจะมาคอยช่วยเหลือเยียวยาคุณ คุณ pattern ต่างๆที่คุณมีในชีวิต เช่น pattern ก็อย่างเช่น คุณอาจจะมีความคิดอะไรก็ตามเกี่ยวกับพ่อแม่ที่ไม่ถูกต้อง หรือว่า คุณอาจจะตีประเมินค่าอะไรเกี่ยวกับพ่อแม่ที่แบบผิดพลาดไป อะไรอย่างเงี้ย บรรพบุรุษของคุณนะเขาบอกว่าเขาจะมาเยียวยาคุณเกี่ยวกับเรื่อง family issue นะคะ คือเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของคุณในวัยเด็กเนี่ย เช่นเรื่องที่ฝังใจกับพ่อแม่ เรื่องที่คุณนะมีการตีความผิดพลาดไป ท่านจะมาช่วยเยียวยาและทำให้ความสัมพันธ์ของกับตัวคุณเองดีขึ้น และก็กับพ่อแม่ก็ดีขึ้นด้วยนะคะ ก็อย่าลืม connect กับตัว connect หรือขอตัวสปิริตจากบรรพบุรุษนะคะ คุณแค่คุณเชื่อว่าคุณมีสปิริตจากบรรพบุรุษเนี่ยคอยช่วยเหลือคุณอยู่และเรียกเขานะคะ เขาก็จะมาในแบบ จะมาแบบไหนหรอ ก็มาในแบบเสียงกระซิบเนาะ หรือว่ามาแบบประมาณว่าอยู่ๆคุณแค่ถามไปอยู่ๆเดินไปในธรรมชาติสักพักคุณก็คิดได้ คิดคำตอบได้ ท่านจะมาคอยช่วยเหลือในยามที่คุณจิตว่างนะ เมื่อจิตของคุณมีสติแล้วก็ไม่ได้มีอารมณ์ขุ่นมัว ใดๆเนี่ย แล้วคุณมีสติ 100% เนี่ย คุณจะได้รับคำตอบเสมอนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนให้ดำเนินชีวิต ให้มีความสุขในวันอาทิตย์นี้ด้วยนะคะ ก็ขอให้มีความสุขในวันหยุดยาว แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ก็เป็นกำลังใจส่งความรักให้กับทุกคนเสมอนะคะ ก็ไว้พบกันใหม่คราวหน้าสำหรับเมสเสจนางฟ้านะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับช่อง Angel Guide by B นะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ